ไงลูก สวัสดียามเช้านะครับผม เช้านี้ นะครับอากาศ เย็นสดชื่นมาก หาหญ้าให้ควายกิน ไปไอ เขาเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวนะ ไปถอนนะครับถอนหญ้านะเห็นไหม หญ้ามันขึ้นตามที่ว่าพื้นที่ที่ว่า เอา ที่ที่เราเอาดินไปถมใหม่ นะครับหญ้าพวกนี้มันก็จะขึ้นตามพื้นดิน แล้วช่วงนี้มันมันถอนหญ้าง่ายนะครับเนี่ยระบบรากมันน้อย ระบบรากมันน้อยก็ถอนขึ้นมาเลยให้มันเลือกกินประมาณนี้แหละ อ่ะช่วงนี้หญ้าก็หายากนะครับมัน ฝนไม่ตกแห้งแล้ง เราก็จะถอนมาประมาณนี้มันจะ อยู่ได้นานเพราะว่ามันมีระบบรากแล้วก็เอาน้ำมาฉีด พอถอนขึ้นมามันก็ติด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 แบบติด ถอนมาทั้งต้นนะครับ เนี่ยก็จะมาให้น้องทุนโชว์กิน กิน มันชอบนะครับมันจะกินมันกินอยู่เหลือประมาณนี้แหละ กินไม่หมดนะครับก็จะเลือกกิน แต่ที่ถอนมาแบบนี้มันมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ได้นาน ถ้าเราเอามา ก็ต้องถอนออกมาให้หมด เราก็จะเก็บไว้นานให้มันกินมันก็จะกินเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรนี่ เลือกกินเองนะครับ พวกหญ้าขนก็หมดแล้ว อันนี้ก็จะฉีดน้ำไว้ ฉีดน้ำแล้วเราแดดแดดแดดตรงนี้มันส่องพอดีแดดส่องพอดีก็เอาผ้ามาคลุมนิดนึงฉีดน้ำให้มันมีความชุ่มชื้น กินหญ้าลูกนี่คือบ้านสวนลุงเกษตรนะครับอยู่แบบเป็นบ้าน ไม่ได้ทำอะไรนะครับทำเกษตรอย่างเดียว ละอ่า โครงการต่อไปนะครับ จะทำฟาร์มนก จะใช้พื้นที่เป็นประโยชน์เพราะว่าพื้นที่เรามันค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับในในส่วนนี้ก็อยู่ประมาณสัก บ้านนะครับมีสองหลังติดติดกันแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโกดังเขาเรียกว่าโกดังเนาะเป็นโรงนะครับเป็นโรงเป็นเป็นโรงสามารถทำฟาร์ม นะครับเราก็จะเลี้ยงอ้นด้วยอ้นทั้งอ้นทั้ง แล้วก็จะซื้อนกสวยงามมานะครับพวก sun conure พวก อะไรก็ว่ากันไปเอากินหญ้าลูก หลังกินหญ้าเสร็จ เราก็จะไปตัดไม้ทำไม้อยู่ตรงนี้แหละครับผม แล้วก็อีกนอกพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะ เรากำลังจะทำ สวนนะครับกำลังนะยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ว่างนะครับ กินไปลูก เก็บไว้แค่ตัวเดียวก่อนนะครับไม่มีเวลานะครับเดี๋ยววิ่งไป ซื้อต้นไม้อย่างนี้ครับไม่มีไม่มีใครดูแลให้นะครับผม เนี่ย ก็เดี๋ยว มีโอกาสคงจะไปซื้อตัวเมีย นะครับรอให้เขาโตเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับ กับ กับคน นะครับโดยที่ไม่ต้องมีเพื่อน นะครับอยู่กับคนกินอยู่พอจะพอกินเสร็จก็จะปล่อยเชือกให้ไปนอนตาม จะเปิดน้ำปล่อยให้มันนอนอยู่ตรงเนี้ย นะครับทำแอ่งน้ำให้มันนอนมันก็จะนอนในร่มในร่มมันก็จะมีน้ำมีอะไรนะครับทำให้มันกินนอนทั้งวันแหละ นอน นอนตื่นขึ้นมาก็ไปกินนะครับเดินไปกินฟางกินหญ้าของมันไปธรรมชาติไปเลย เราถึงจะทำพื้นแบบนี้ พื้นแบบดินดินแบบธรรมชาติถึงถึงจะเย็น ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะรื้อตรงพวกวัสดุปลูกชำออกเลย พวกปุ๋ยบ้างสเฟกน้ำมอสพวกอะไรปลูกเกี่ยวกับปลูกต้นไม้ ฝั่งนี้ก็ จะรื้อออกให้หมดนะครับเอาออกให้หมดเลยพวกโต๊ะเตียงพวกอะไรที่เกี่ยวกับ ของค้าขายนะครับผมจะย้ายไป ร้าน ก๋วยเตี๋ยวแชมป์หนุ่มเกษตรนะครับผมอยู่ ปากซอยนะครับตอนนี้มีร้านที่ปากซอยด้วย ถนนเส้นนี้ก็จะไป วัดท่าซุงอุทัยธานีนะครับ เนี่ย ติดกับถนนเอเชีย ขาขึ้น ขาขึ้นเหนือนะครับผมขาขึ้นเหนือ อำเภอบุญอุดมนะครับ นี่ ก็จะเก็บแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ อ้น เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะเก็บไว้ก่อน มีทั้งหมดทั้งหมดตอนนั้นมันหกคู่นะครับ ขายไปแล้วสอง เนี่ยเหลือประมาณนี้ นี่ เขาก็จะกินอะไรบ้างแล้วตอนเช้าให้ มีอาหารมีอะไรบ้าง ก็จะมีข้าวโพดนะ ข้าวโพด แล้วก็กล้วย กล้วยจะช่วยให้มันมีมีเขาเรียกว่าสารอาหารที่ดีอ่ะ ให้กรงละสองตัว อ่ะ ตรงนี้ก่อน ทำเกษตรต้องอย่างนี้นะครับอยู่แบบบ้านๆ หลังจากนั้นเราก็ไป ขายต้นไม้บ้างส่งไม้ออนไลน์บ้างนะครับผมอ่ะอันนี้คู่จับคู่ตัว ตัวนี้รอคลอดนะครับเนี่ยท้องแล้ว เจ้าอะไรน้องน้อง ออมเงิน น้ำหนักประมาณสี่โลนะครับสี่โลห้าโลประมาณนี้แหละแต่ช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะผอมหน่อย เพราะว่าของกินหายากมากแล้ว แววตาลูกแววตา พอให้กล้วยเสร็จนะครับก็จะมีอ้อย อ้อยน้ำตาลนะครับผมอ้อยประมาณนี้แหละ อ้อยให้ ช่องละ ช่องละลำลองลำสองลำ อันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารเสริม แป๊บนึงหัวอาหารเสริม มีทั้งข้าวโพดหัวอาหารหัวอาหารหมูนมไก่นะครับผมหัวอาหารลูกลูกลูกไก่นะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้ตัวละนิดเทเลยนะครับ เทไปเลย นี่ ให้มันกิน เพื่อบำรุงนะครับพวกนี้มันจะเป็นสารอาหาร อ่า สารอาหารที่ดี กินแล้วมันไม่ผอมนะครับผมนี่ ชุดที่แล้วออกไปหกตัวหกหกตัวแม่นี้นะ หกตัวก็ขายไปแล้วนะครับผมคู่ละ ช่วงนี้นะครับคู่ละสามพันสี่พันนะครับก็ยังขายได้เลยอ้นนะ ช่วงนั้นคู่ละหกพันเจ็ดพันตอนนี้ละอ้นอ้นราคามัน drop ลง นะครับส่วนนั้นก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดนั้นก็จะเอามีดสับ สับแบ่งให้กันแบ่งกัน ประมาณนี้นี่ นี่ ไม่ต้อง นี่ข้าวโพดก็หาซื้อยากยาก อันนี้ก็ให้หนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะให้ บำรุงหน่อยนี่ เอาสองไปเลย เห็นไหมเขาก็จะชอบข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด อ้อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือไผ่ กิ่งไผ่ไม่ใช่กิ่งไผ่นะลำไผ่ ตัดประมาณสัก ยี่สิบเซน ตัดทอนตัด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 แล้วก็ให้เขาไผ่สดนะครับไผ่สดเพราะว่าเขาจะกินไผ่สดเป็นเป็นหลักเลย ไผ่จะช่วยให้อะไรนะ ช่วยให้อ่า เขาจะกินไผ่กับอ้อยนะแทนน้ำนะครับพวกอ้นเขาจะไม่กินน้ำนะจะไม่มีน้ำให้เขากินนะครับผม นี่ เขาก็แต่แทะกินประมาณนี้อร่อยไหมลูก เอาเงิน เนี่ยเขาก็จะกินประมาณนี้ ชอบข้าวโพดนะครับ เนี่ยให้เช้าเย็นนะ ถุงเงิน กินเลยลูก อืม เนี่ยไผ่ประมาณนี้นะครับไผ่สดนะไผ่สดประมาณนี้ เสียดายจัง เก็บ เสียดายนะครับ นี่อยู่แบบหนุ่มเกษตรนะครับสไตล์แบบบ้านๆนะครับผม ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะครับก็อยู่บ้านนี่แหละ อยู่แบบอย่างนี้แหละนี่กิน เดี๋ยวไป เนี่ยฝั่งนี้นะครับผมก็จะ ยาวไปเลย จะทำเป็นกรงนกยาวไปเลยนะครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับ เลี้ยงนก อยู่บ้าน ตัดไม้ทำไม้ นะครับเพื่อสร้าง แรงบันดาลใจให้กับพี่ๆเพื่อนนะเผื่อท่านไหนยังไม่ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะรื้อออกให้หมดเลยพวกนี้มันจะเป็นวัสดุปลูกชำพวกสแฟกมอสหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์แล้วก็พวกกล่อง พวกกล่องไว้แพ็คต้นไม้ นะจะรื้อออกให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดดีๆแล้วก็ทำกรงนะครับซื้อกรงมาแล้วก็ทำเองอะไรดีนะครับเอามายันนี่เลยถึงนี่เลย เลี้ยงอ้นเลี้ยงนกเลี้ยงควาย นะครับเป็นเป็นเป็นอาชีพเสริมแล้วกันนะครับผม เนี่ยส่วนนั้นก็จะเป็นสวนต้นไม้อยู่ด้านหน้านะครับนี่อยู่แบบบ้านๆนะอยู่แบบครอบครัวสไตล์ครอบครัวนะครับ ผมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านนี่แหละ โอเคทุนโชอิ่มยัง นอกจากนี้ไอ้ทุนโชก็ยังมีมีอาหารเสริมเดี๋ยวพาไปดู มีฟางด้วยนะ ควายนะครับขาดฟางไม่ได้เนาะต้องมีฟาง อ่ะ มาทำอะไรเนี่ยหืม เอ๊ะ โอ้หนาวหนาวหรือยังไง น้องคางคกอืม อืมเชื่องมากนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนอนนี่แหละไม่กวนละ อืมเห็นน่ารักนะครับ คางคกก็รู้จักที่ พักอาศัยนะนอนนี้มันจะมีฟางเอาฟางห่มด้วยอ่ะ ห่มฟางด้วยอ่ะนอนลุก อาหาร ส่วนอาหารก็จะเป็นแบบนี้ นะเพื่อ หลายคนหลายท่านก็ยังเออเลี้ยงควายจะเลี้ยงกินได้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องมีอาหารเสริมด้วยนะครับผม อาหารเสริมก็เหมือนคนนั่นแหละ มีน้ำนมไข่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอาหารเสริมเพื่อที่ให้ร่างกายเราสมบูรณ์ ธรรมดาหนุ่มเกษตรจะเลี้ยงหลายตัวสามสี่ตัว แต่ไม่ไหวนะครับผมเวลามีน้อยเราก็เอามาเลี้ยงด้วยความชอบ นะครับเดี๋ยวแบ่งปันเวลา ที่ดีก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ เอาเอาสักสี่ สี่ตักพอ เอาสี่ตักนะอันนี้สองแล้ว แล้วก็จะ ซื้อหัวอาหาร วัว วัวรุ่นควายรุ่นนะครับผมวัวรุ่นเนาะ หัวอาหารประมาณนี้ ประมาณนี้ ตานี้นะครับผม ผสมสักครึ่งถ้วยหรือถ้วยหนึ่ง อืมต้องกินประมาณนี้ก่อน ไม่ให้กินเยอะ ตัวเดียวเลี้ยงง่าย เนี่ยตื่นเช้ามาก็ทำหน้าที่ อ่า พ่อแม่ คือ ส่งลูกไปโรงเรียน นะครับ พอส่งลูกไปโรงเรียนก็มาทำงานบ้านตัวเองนี่แหละอยู่บ้านวันวันหนึ่ง ของคุณนี่คือ อาหารเสริมของเจ้าทุนโช อาหารเสริม จะเสร็จเรียบร้อย มาลูกมา ของโปรดเขาเลยนะครับ ของชอบของทุนโชเลย มาลูกมา อ่ะ เห็นไหมครับ ของชอบนะครับ เป็นไงลูก อร่อยไหม เดี๋ยวเขาจะกินประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจยามเช้าๆนะครับที่บ้านสวนลุงเกษตรนะครับผมลุงเกษตรก็ อยากจะอัปเดตให้ดูนะครับผม อยู่แบบเรียบง่าย อยู่แบบบ้านๆสไตล์ลุงเกษตร นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไปตัดไม้ทำไม้ขายไม้ โอเคครับผม เดี๋ยวอัปเดตมาดูนะครับ เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับชีวิตแบบบ้านๆนะครับใครชอบดูก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ